บอลเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าวิวภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบาวิชแนลพี่น้องเมื่อนี้บาวิ er ์ก็ได้มาหาทางเอื้อยก่อค้ำอีกคือเก่าพ่อพี่น้องมาถามเพิ่นเนาะหลังจากที่ว่าเอื้อยเพิ่นเปิดใจไปเนาะเพิ่นมีคนโอ้คนดมระเบ้อหรืว่ายังโมมีเนาะม,นมาถ่ายลงไปให้พ่อพี่น้องได้เบิง่ง nó quay phía nó ok nó quay phía nó quay phía nọ, nó, à thôi mà hoạt phụ sau đấy phía rồi, nó, sáu bay gì đấy, sáu <laughs> oh. sư này này nó chào, sư sáu con khăm, phía nó rồi, chào bên à, nhu, <laughs> oh, <xích> <laughs> là đây, phụ sau, ồ, mẹ hang, anh nhơn bì đấy, ồ, sáu mươi bì, đấy phía สักเก้าปีได้ลูกจะค้นแล้วจะเป็นได้ลูกคนึงอือเอาผัวอยู่สายนอกอยู่ไทยเป็นผัวคนไทยอ๋อตอนนี้เลิกได้ไหมอ๋อเลิกเป็นมาก่ะได้เลิกกันแล้วเลิกกับหนุ่มไทยได้พี่น้อยเพราะว่าก็เอากันมาดุ่นวะก็อยู่กันห้าปีจึงหกปีโอ้ก็จ้างครอบครัวมีลูกมีเต้านมกันอะไเนาะ หนึงคนหนึ่งคนมาลูแก,ก่ค<ม>ุณชายดูพี่น,กกนิ่งลูแกยอ๋อแต่กลับมาอยู่น้ำเจ้าก็บกมือนีกลม,ม,มาอยู่ยด้ดกเกิขอยากไปไทยอีกวันผมเลยอยากไปว่าหาเงินสุดงงเรียนทาขนมขายังลูกก็ยังต้องใส่ ขออนุญาตปิดไม้ด้วยครับผมเขีนมาแต่ใส่บาทบอแม่เขีนมาแต่ใส่บาทโอ้โได้มาบอยถามเพิ่นเบิดได้เจ้ายังโบเคยเข้ามาจเจียกถามกันนะถามโมเส็งมาบ่อยเลยเนาะถามโมเก่งสิไปสายโตเหมือนี เมื่อกี้ว่าสิไปเฮ็ดบุญในหลายวัดเนาะวัดสาวไล่เพิ่นสิพาไปอ๋อไปทําบุญแมนนอ๋อไปทําบุญแม่นไปคุณบ๊อบทั้งวัดที่ว่าหลังๆคุณบ๊อบกาบ่หู้ว่าเพิ่นสิพาไปวัดไสแน่เนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวไล่เพิ่นสิพาพน้ำที่อ๋อเพิ่นสิพาพไปเที่ยวนําสาวไล่พาเลาะพาเลาะมื้อนี้จมจื่อเลยเนาะแม่นเออ เป็นจังไรตั้งแต่แบบว่าคาที่ว่าเฮาเปิดใจมานี่ก็มีอันปูโทมาโอมาลมอยู่บ่จะมีอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้คุยแบบว่าสิจิสิหยังเนาะแต่ว่าเพิ่นคุยแบบเป็นพี่เป็นน้องกันก่อนอี้อย่างเงี้นเนาะอืมแมนเวลาจะทําความฮู้จักแมน่นเออแม่นแหละการที่ว่าเฮาเปิดใจหรือว่าเฮาสิอันครบกระไผ่จะคนนี่มันก็ต้องให้อันคุยฮู้จักกันไปก่อนเนาะแมน่น บมเมนที่ว่าเด้งรัดแบบว่าแค่เดียวแบบว่าอย,า,า,ยากแหกแหกมากลกุนล้นกันคือสี้หกแบบจ๋าเนาะแมนบ่ดได้เล้วพี่น้องเลยแมนนี้จังหน่อยแบบว่าหักไวเลิกไวแบบที่วา่าตัวหลอกกันอีกแมนยังบ่ได้แบบนะั้นแมนต้องคุยกันแล้วก็ศึกษาดูใจกันก่นกอนเนาะนจะมีหลายคนพักกันเข้ามาหลายอยู่เนาะพักเข้ามาหลายคนอยู่เพราะว่าหลายช่องเนี่ยได้ขมาถ่ายเจ้าเนี่ยเนาะ คือว่าสิได้ยินี้าววาสิลงไปไทยสิ้นเดือนบ่คือว่าเนี่นนะประมาณปลายเดือนนี่โอ้เพราะว่าเพราะว่าเอ้ยกยังแบบเซราห้องขึ้นไหวเยอะเพราะว่าตอนแรกล่าเพิ่นมาว่าสิมาประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะอเพราะว่าค่าห้องก็ยังเซราเองโอ้ผลมาฮอนบ้านฮอนหยังนั้นพออยู่เลยอยู่ไปเนาะจักอันจักมื้อแล้วก็มาลาเล่า มาได้อาทิตย์ยังเนาะเพราะว่าวันอังคารที่แล้วเนาะเอือยไม่หอนเนาะเนี่ยก็เลยวันอังคารมูฮันมูฮันบอประมาณอาทิตย์อาทิตย์นึงแล้วโลยมันบาดมังแห่เมื่อํา่เมื่อเม้แต่เมื่อ่เมแเมเป็นอเมมไปก่อแ ยังมีแบบว่าผู้สื่เด็นักกาดีนะแต่เฮาก็ต้องคุยเบิ่งกันไปนี่นี่คือว่าโทรมาโอมา้มา่มแหล่ให้เฮาตัดสินใจมันทีมีเคยมีแล้วลังเทือผู้ว่ากับผู้ชาวนี่บ่ได้คุยกันจกเคืือทลังเทือมาหาบัดสร้างให้ยูทูบเบอร์ถ้าไปหาบัดให้ผู้ชาวบอกว่าหากักามากรถดม,มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ บางคนก็อาจจะแบบโทรมากเธอเดียวใใหห้้มาว่าหักว่ามักว่าสิบไปอยู่น้ำเลิศมันกลับเป็นไปบ่ได้เนาะเมนเพราะว่าเขายังบมท่านเลยต้จัการมือจักกันนกเมนจะต้องคุยศึกษาเมือใจกันไปกันเนาะเาศึกษาดีใจกันก่อนนี่บัดนั่นตั้งยูทูบเบอร์พาไปวัดผู้สาวเขาบอกตกลงว่าโอ้ผู้สาวเล่านี่โลกว่ามีแต่โลกส่วนหลายมีแต่แจ็คไพ่์โลกไพ่นั่นแจ็คไพ่โลกไพ่์อะไรพี่น้องเนาะ นั่นคือเฮาตัดสินใจปุ๊บมันจะอยู่น้ำเพิน่นแล้วเพิน่นโมหกโมแพงกะไผ้ช่วยช่วยเฮาไล่แบบนี้บูมีไผยช่วยได้บูมีไผยช่วยได้พี่น้องเลยมันกะมันกับสองคนเนาะแม่จัดกันมันกะบ,กบลายกรณีแล้วที่ว่าตัดสินใจไว้เวลาเฮาไปอยูไไ aren, ่น้ำกันบบดเห็ให้เฮาเสียใจน้ำลังมันเกิดอันขกรพิพาทมากเลมันยั้น เที่ยววัดเ้ากแเป้าหมายกาจะไปเทีย่ยวจังหวัดแหละเป้าหมายกาบไปูดคืออันนะแต่ว่าสาวไล้เิ่นสพาไปไม่นี้กับสิไปน้อเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าบรูดว่าเพิ่นสิพาไปใส่แน่เนาะลงประเทศไทยนี่ก็สิลงไปทำงานบอลเก่าหรือว่าบอลใหม่แม,ม่นบอลเก่าบอลเก่าไปผู้ผู้เพิ่นโทรมาโอ้มาลมแบบมาทำกรมหูจกักนี่เพิ่นจะมีอายุในแล้วบ่ แม่นีอายุหลายเติบแล้วส่วนหล,ลายพีเอ็นลายพอสมควรหลายพอสมควรเ <c oughs> นานะแม่นคนทีโทรเข้ามาฮะมาครับมาคุยอะไรช่ราชนางชัดนงอันอายุน้อยนี่นบบก็คือว่าในโบอยากคอยมี่เราเพราะว่าถึงมีกะมันโบอยากเป็นลายนะนงอายุน้อย,ยได้ก็ะไรกระไรอยู่หลายรายการเ

แต่ว่าก็อยากขอที่ว่าคนที่ว่าโส<อ>ดโสอดอดีตได้เนาะโสอดอดีตได้โมเมนต์แบบตายจบเลยเปันได้เ<ม>นี่ยมันสีเดี๋ยใจน้ำลังพ <ม S 1> องคนที่ว่าโสดได้ก็แบบว่าอ่าให้เพิอมที่ว่าจะดูเล่ห์เขาได้เนาะที่ว่าจะดูเล่ห์เขาได้หรืว่าบางคนแบบฮักอันผู้เท่าโบมีอย่างไงสิฮะก็เมนกมเพิ่มอยู่เ <ฮๆ S 1> ท่าเลยเอาเขาจะเอาไปยังกับโบมีอย่างเนาะ ก็เลี้ยงคนว่า,าเป็นพระเา <c oughs> ้าของเนี่น้องเลยพระกระโอยากพ่อมนันนะแต่ว่าตาสินใจกระคักวันนี้ในคำว่าเฮาสีโอรมกับไผร่ามเวนชีว่าเฮาสีอันฮักหรือว่านั่นแหละเออปล่อยล่มกับเจ้าวัดมีผู้ไม่เข้ามาอีกบัดว่าน,น,นั่นแหละมันสิลายเป็นว่า, <c oughs> วาเฮาลมหลายคนเนาะกา <c oughs> ร <c oughs> ที่ว่าเฮาเหยียบเพื่อสองแค้มนี่มัน ตอนเจ้าได้เหยียบเนี่ยมันสิคักยุ่เนาะวันเวลามันไปวันไหนวันหนึงเนี่ยมันเพื่อแย่งออกจากกันแต่เจ้าตกนี่มันยากได้หมดแต่ตอนนี้ยังมีเฮื่อให้เหยียบจักษ์ล้ำแม่กำลังหากำลังหาเออน้อยกำลังอยู่พี่น้องเอยดีกว่าทสร้างคนนี่ก็อ่า พร้อมที่ว่าคำว่มามีคนที่ว่าจริงจริงจังๆคำว่าทั้งผู้บ่าวอหุ่นน่ะรับไล่หรือว่ารับลูกมันจะมาจะเอาลูกไปห้ามไปเยี่ยนไปอย่างไรนี่คือว่าอ่าพร้อมเนะมาะพร้อมที่ว่าจะไปอยู่หุ่นแต่ว่าก็ไปไปมาๆไหนพี่น้องเลยโมเมตนต์เราไปหุ่นแต่ชีบัวให้มามจะไปอะไรเตะจะเคลื่อนนะมันก็เป็นไปบัวได้หรอกถึงว่าเฮาสิคบกั็ไปนี่ก็มีแต่ว่า ถ้าเขามีเงินมีคำน่ะเขาไปใทยก็ได้ไปอ,อยู่บ้านเพิ่นก็นได้อยู่บ้านเขาก็ได้เอาไปเอามาก็ม,มีมีอีโบแบบชวนส่วนแบบว่าไปเห็นเวียเห็นงานนี่ก็มีอยู่บไงยังบ่มียังบ่มีเนาะวันเท่าไรบ่งเจ้าเห็ดนะพอดีจะบอกวันนะชีด้วยห้าสิบวันละชีด้วยห้าสิบ <Yeah. S 1> เดี๋ว่ามันนั่นมานั่งน้ำมันเท้าเสาห้องบ่นทางบนเต้าไปหน่อยเนาะแต่เฮมก็แขงอยู่พี่น้องแางมาเสียตาห้องค่ายยังเลยกับโปรเตกต่างกับบ้านอ่าสองสามร้อยหอกพี่น้องเนี่ยว่าขาคงสีมันแหงแน่อยู่ในเขตกฤษบอสแม่ได้ท่าเสาห้องละเริ่มทั้งค่าน้ำค่าไฟกับสองพันแปดเลยนะโอ้ยแต่แข้ออยู่พี่น้องเลยบัดกับข่าวกับหน้าไปอีกแม่น แต่ผู้ว่ามันอยู่ทางลาวเขานี่บริมีผู้ทักเข่ามาปะยังโมมียังโมมี่ว่อยู่ทางก็มีกอกมีกาในยังโมมี่เออเป็นอาชีพยังโมมี่ตั้งแต่ต่เคยใหญ่มากอ่ยังเคยมีบ่าลาวมาจีบได้เออก่รู้ว่าเป็นยังชวนมากมีแต่บ่าวนอกชวนมากก็มีแต่เคยชวนลายรเคยก็อยู่ไทยแต่ว่าก็ชวนอะไรก็มีแต่บ่าวไทยเนาะแต่ว่า บาลากับพ่ออยู่อยู่ไทยกับแต่เพื่อนกับโบจีโบ,บยังเราไม่เคยไม่เคยมีบาลาจีบแต่ผู้าแถวบ้านนี่กับบอม,มีิบอมีิแห้งไก่เลยเนอะ๊ะยินดีแจ้งหน่อยเนี่ยว่าวก็ได้ทั้งเถื่อถ่ายคลิปมองไปทั้งเถื่อเพื่อนทินกูว่าวอยู่ทั้งเงินอเมริกาพูดเนะเาะกูว่าวเล่าใเขาไปเลยเป็นอาชีพยัทักขมวดหนีดมาฮัวทำความหูจักหลายคนอยู่เลยปกตินี่ก็ อ่าเพิ่นทักกันเข้ามาเนาะคนอยู่ทางเนาะคนอยู่ทางต่างประเทศถูกไหมเนาะผัวผู้เิ่นโสดดีแหละบางคนก็บ่โบสดก็มีอีกคือกันในกรณีนี้กัแต่ว่าที่ผู้สาวอยู่เล่าเลยมาเที่ยวมาหามาหยังย <c oughs> แหละเฮ็ดให้ปลาลูกปลาเมียอยู่ทางนั่นเถ <c oughs> อะนะพวกแบบนี้ก็บ่ไวเด <c oughs> ้เน, <c oughs> นะยาะก็บ่ได้อยากกัน <c oughs> อยากให้ไผเลิกกันเนาะแม่น อยากให้ขอที่ว่าเป็นคนที่ว่าโสดอดีเนาะแมนที่เข่ามาโอ้มาลมกันบ๊วยเนว่าเสียห้มาตัวให้เฮาหัดเฮามักได้หว่ดคบคบกันไปเดือนตรงเดือนว่บอ่าหู้ว่ามีลูกมีเมียแบบนี้เนาะเม็นไกิยากอีกเนาะเสียงใจไายหลังโดยกระลายชงพอสมควรเป็นมาไทยกันเนาะ แต่กรแต่ละส่งกับยังอเออเอฟซีของแต่ละคนคนะแนนส่วนกต่ยังบม่พ่อคนที่ว่าเออใช่ใช่ในพี่น้องเลยเออใช่รือว่าต่างคนกิดไปว่าจะากให้อ่าชมวังแหนะนะ่เนาะอันในอันท่มหักในในด้านอันการหาคู่นี่พี่น้องกันแต่มันก็นยังโมมีที่ว่าพี่พ่อ,อดีถ้าพ่อเนี่ยที่วจวดจัดเนาะ เนาเวลาทางลานเดือยเพิ่นนี่กัเวลาเพิ่นให้ก็เข้ามาคุยกันคุยกันโดนว่าเข้าใจกันนี่กันหาหกเดือนเนาะอายุกันไล่แล้วเนาะหาหกเดือนเอื่อยเพิ่นกับพ่อเพิ่นมาได้ว่าให้เป็นปีชองปีคือบางคนวัดฮอดอันปีหนึ่งนะวัดเดือนไปอีกเอนไปแม่เเพราะว่าอายุกันไล่แล้วเนาะมันการที่ว่าเฮาเดือนไปได้ด้วยนี่มันแบบ การที่ว่ามันเบาง่ายว่าคือ,อคการตัวเวลามันเลื่อนได้แต่อันยูมันเลื่อนบ่ได้นี่คือการตัวยูพอดพี่น้องในการที่ว่เาเราเลื่อนไปเรื่อยๆนะแต่ละปีนี่เขาลงไปเห็นเวียกเห็นงานอยู่ไทยนี่ต้องขึ้นมาตลอด,ดบ่แต่ว่าขึ้นมาตลอด,ดเพราะว่าป้าลูกไว้บ้านทิ้ฮท<ม>อดลูกนะอยากมาเยี่ยมอ๋อขึ้นคอนลูกเลยอยากมาเยี่ยมลูกเยี่ยมพ่อแม่ สา,าวาก็เลยเที่ยวไปเที่ยวมาโดยสาวาอันผู้ใดอันที่ว่าพร้อมมาจิมาหยังนี่ก็ทาําว่าบ่อยากให้เฮาขึ้นมาเยี่ยมบ้านเรืยก็ต้องให้รับคือจะเว้าแน,น,น่เนาะอ่าับว่าเออเฮาลูกลงไปเดี้ยงบ่ลงไปเดี้ยงนําได้บ่เขาทําเฮียนอยู่คุณได้บ่เนาะเออเฮาก็สสามารถอ่าอยู่เพิงอยู่โดนแน่พี่น้องกันที่ว่าเจ้าเฮ็ดเฮ็ดบัดนี่เฮ็ดบัดท,ทํางานบ่ เฮ็ดวัดรทำงานบัตรทองเที่ยวไปเอ๋อโดยโดยเฉียวไปเฉียวมาต่อวัดต้องได้ต่อทุกเดือนเนาะทุกเดือนต้องได้โตทุกเดือนทุกเดือนคือว่าอันต่อท่านขมิ้นคือว่าขมือนี่คือว่าเขาเฮ็ดวัดอันทำงานนี่คือว่ามันไม่ได้แพงบ่รี่จีห์หักท่านหนึ่งเขาอะมันมันถือลงเ่ยมันห่างกัถือนะเครื่องเล่นไปไทมกัน ช่วงเล่นไปถามก็เห็นว่าเธอมื่นเจ็ดมื่นแปดว่ามันมันเปิดใหม่เลยน้องบ่อยเนาะแม่มันเฮ็ดใหม่เลยเออโมลูคือกันเล่นโลูแราคาลองถามเบิ้งมันสิบอะไรไปโตเรื่อยแบบนี้เลยที่หาท่านหนึ่งเลยขาเบาเดียรินมีช่วงนึงคิดว่าสาเฮ็ดอยู่แต่เขาก็ว่ามันแพงอย่างเนาะแม่ช่วงนั้นแพงเลยีิมูที่เคยเฮ็ดมากอ่ะเป็นกระเซียร้ายเนาะโสองคนผัวเมียนี่ตอนนั้นนั้น ข่อยเฮ็ดนันตกอยู่สามหมื่นเกือบสี่หมื่น,<ม>นเดี๋ยวนี้น่ะครูหนึ่งน่ะมีแต่หมื่นสองหรือว่าหมื่นหนึ่งประมาณนี้นแหละครูผมเมียนะเขาเฮ็ดเขาประกาศทำอยู่ได้ในในยูทูบหรือว่าในเขาโพสลงเพจลงอย่างเขาเน,ะ<ม>น,นาะลงที่คือกลัวกันแบบว่าเฮาเกือบสิบว่าไรอันไปโต๊ะทุกเดือนเด้ย<ม>สามเดือนทาอยังไปทางานตัวที่นึงเนาะโอ้ลมกระเพิ่นกระโลนเติบแล้วพี่น้องเลยมีแต่ว่าเพิ่นชีเดินทางไปวัดเนาะ ไปวัดไปทำบุญมั้งหวยบอกว่าได้ไปวัดไปว่าทังเกือบไปบุญไปขอพรมาขอพรอยากได้เนื้อคู่ไว้หวยสงสัยใจไปขอพรหาเนื้อคู่ไว้เดี๋ยวผมเดี๋ยวพ่อเออว่าไรเนาะว่ามันห่อนยามมันเหนื่อยหวยมาได้บ่บ่เนื้อคู่กับบ่วจะอยู่ใกล้อยู่ไกลได้ทีนี่ก็บผมีอย่างไรที่น้องกับท่านมวียงเงินเลยตีได้เงินใส่ทางเงิน